หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
วันนี้นะคะพวกเรานะคะเป็นนักกายภาพบำบัดและนักกิจกรรมบำบัด จากศูนย์ฟื้นฟูโรคหลอดเลือดสมองคินนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาไขข้อข้องใจกันนะคะ ระหว่างวิชาชีพกายภาพบำบัดและก็กิจกรรมบำบัดนะคะ บางคนอาจจะงงว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะคะ หรือว่ามันต่างกันยังไงนะคะ
และแต่ละอาชีพทำอะไรกันครับ
โอเค
วันนี้จะมาไขข้อข้องใจให้กันนะครับ
ค่ะขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ดิฉันวริศรา นวประภากุลนะคะ เป็นนักกิจกรรมบำบัดนะคะ หรือว่าเรียกว่าเบนก็ได้ค่ะ
ผมธุวนนท์ ชันกิจจานะครับเรียกว่าอ้นก็ได้ครับเป็นนักกายภาพบำบัดครับ
โอเคค่ะ
วันนี้อ้นและเบนนะครับก็จะมาไขข้อข้องใจกันว่านักกายภาพบำบัดคืออะไรนักกิจกรรมบำบัดคืออะไร ทำอะไรได้บ้าง
พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมครับ ต้องถามคนดูทางบ้าน
พร้อม โอเคค่ะ พร้อมแล้วค่ะ เบนพร้อมแล้วค่ะ
เบนพร้อมแล้วนะครับ โอเคไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มที่นักกิจ ขออภัยครับเริ่มที่นักกายภาพบำบัดก่อนนะครับ นักกายภาพบำบัดนะครับวิชาชีพกายภาพบำบัดเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสาขาหนึ่งทางการแพทย์แผนปัจจุบันครับซึ่งสามารถทำการตรวจประเมินวินิจฉัยและก็บำบัด ความบกพร่องของร่างกายได้นะครับ ซึ่งเกิดจากตัวโรคหรือว่าเกิดจากการเคลื่อนไหวที่ไม่ปกตินะครับรวมถึงการป้องกันการแก้ไขการฟื้นฟูความเสื่อมของร่างกายด้วยนะครับด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดหรือว่าอุปกรณ์ทางกายภาพบำบัดครับโดยใช้เน้นย้ำตรงนี้เลยนะครับโดยใช้วิธีตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งไม่ใช่ว่าใครก็ได้จะสามารถเป็นนักกายภาพบำบัดนะครับการจะเป็นนักกายภาพบำบัดเนี่ยจะต้อง เรียนจบ ปริญญาตรีนะครับวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขากายภาพบำบัดนะครับนอกจากนั้นยังจะต้องมีการสอบนะครับใบประกอบวิชาชีพ เพื่อที่จะเป็นนักกายภาพบำบัดได้ นะครับ นักกายภาพบำบัดที่ดีนะครับก็คือ movement specialist ครับหรือว่า เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเคลื่อนไหวครับมีอะไรผิดแปลก มีอะไรทำให้เกิดอาการเจ็บปวดได้นักกายภาพบำบัดควรจะรู้ครับผม ส่วนกลุ่มผู้ป่วยนะครับ ที่ใครบ้างที่จะสามารถมาพบนักกายภาพบำบัดได้ขออนุญาตแบ่ง หยาบๆนะครับไม่หยาบหรอกครับก็แบ่งกลุ่มใหญ่ๆครับเป็น4อย่างก็คือกลุ่มแรกครับกายภาพบำบัดในระบบกระดูกกล้ามเนื้อครับ กายภาพบำบัดระบบกระดูกกล้ามเนื้อมีอะไรบ้างกลุ่มแรกครับ ฮิตมากตอนนี้กลุ่มออฟฟิศซินโดรมครับออฟฟิศซินโดรมมีอะไรบ้างมีปวดคอ ปวดบ่าปวดไหล่ปวดข้อมือนั่งนานๆปวดหลัง นอกจากนี้นะครับก็ ไม่ใช่แค่ชาวออฟฟิศเท่านั้นนะครับที่เป็นออฟฟิศซินโดรมได้อาจจะไม่ได้ทำงานออฟฟิศเลยแต่ว่า เล่นโทรศัพท์ไงครับเบนนี่
อื
ช่วงนี้เล่นโทรศัพท์กันวันละ
ม
กี่ชั่วโมงอ่ะ
5-6 ชั่วโมงได้ค่ะ New Normal ด้วยนะคะ
5-6 ชั่วโมงเลยครับ
พิมพ์คีย์บอร์ดอย่างนี้เล่นโทรศัพท์ติดต่องานนะคะช่วงนี้
ออกไปไหนอาจจะไม่ค่อยได้ก็แบบ เล่นโทรศัพท์หรือว่าบางคนใช่บางคนทำงานผ่านโทรศัพท์เนาะก็ก้ม ปวดคอได้ครับ ทีนี้มาพบนักกายภาพบำบัดสามารถทำอะไรได้บ้างสามารถลดอาการปวดครับแนะนำการปรับท่าทางการออกกำลังกายได้ครับเพื่อให้ อาการปวดเนี่ยไม่มารบกวนชีวิตประจำวันของเรา นะครับกลุ่มต่อไปกลุ่ม ผู้สูงอายุนะครับ กลุ่มผู้สูงอายุ ขออภัยครับ เมื่อมีอายุมากขึ้นนะครับก็จะมีความเสื่อมเกิดขึ้นได้ ตัวอย่างเช่นอาจจะมีกระดูกพรุนมีข้อเข่าเสื่อมนะครับ การพบนักกายภาพบำบัดเนี่ยสามารถปรึกษาเพื่อออกกำลังกายครับเพื่อ ชะลอความเสื่อมลดความเสี่ยงนะครับเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยส่วนมากเนี่ยมีโอกาสที่จะล้มสูงขึ้นเนื่องจากตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมันอ่อนแรงลงด้วยครับ การพบนักกายภาพบำบัดเนี่ยสามารถทำให้ผู้สูงอายุ ส่งเสริมให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ดีดังเดิมครับสามารถเข้าสังคมได้เนาะ ถ้าอายุมากขึ้นแต่ว่ายังทำกิจกรรมร่วมกับสังคมได้เนี่ยก็สามารถทำให้เขาแฮปปี้ได้ นะครับ
ใช่
กลุ่มต่อมาครับเป็นกลุ่ม ที่ได้รับการผ่าตัดครับอาจจะเป็น <coughs> กลุ่มผู้พิการเช่นตัดขาไม่ว่าจะเป็นจากอุบัติเหตุหรือว่าจากเบาหวานขออนุญาต เริ่มจากการตัดขาก่อนนะสมมติว่าตัดขาใช่ไหมครับ ผู้พิการตัดขาจะต้องใช้ขาเทียม ไม่ใช่ว่าตัดปุ๊บสามารถใส่ขาเทียมเดินได้เลยนะครับเราจะต้องมีการเตรียมพร้อมก่อน เตรียมตัวตอขาเนี่ยให้สวยเพื่อที่จะ ใส่ไว้ในอุปกรณ์เทียมได้เตรียมกล้ามเนื้อให้พร้อมเพื่อที่จะสามารถใช้งานได้นะครับนอกจากนั้นถ้าได้อุปกรณ์เทียมมาแล้วเนี่ย ก็ต้อง ฝึกเดินเพื่อให้คุ้นชินกับมันก็เป็นหน้าที่ของนักกายภาพบำบัดเหมือนกัน ครับ นอกจากนี้นอกจากการผ่าตัด ผู้พิการแล้วนะครับก็จะมีผ่าตัดเป็นผ่าเปลี่ยนหัวเข่าครับผ่าเปลี่ยนหัวไหล่ไม่ใช่เปลี่ยนหัวไหล่ครับผ่าหัวเปลี่ยนหัวเข่า ปรับแต่งเอ็นกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยครับหัวไหล่เนาะแล้วก็ผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพก ก็จะ ต้องมารับการฟื้นฟูครับเนื่องจากการผ่าตัดออกข้อพวกนี้จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรครับมีโดนไปโดนตัวกล้ามเนื้อบางจุดนะครับทำให้ต้องได้รับการฟื้นฟูด้วยเพื่อที่จะกลับไปสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนเดิมนะครับกลุ่มต่อมา กลุ่มนักกีฬาครับนักกายภาพบำบัดเนี่ยมีส่วนร่วม ทั้ง ก่อนหลังการแข่งและระหว่างการแข่งเลยครับคนอาจจะงงว่าเอ้าก่อนหลังการแข่งนักกายภาพบำบัดไปทำอะไรนักกายภาพบำบัดนะครับสามารถเข้าไปรักษาแล้วก็เสริมสร้างป้องกันนะครับ ให้นักกีฬาเนี่ยไม่มีอาการบาดเจ็บได้แล้วก็สามารถเพิ่ม performance หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพของนักกีฬาได้อีกด้วยนะครับ เนื่องจากว่า นักกีฬาครับการซ้อมของนักกีฬาเนี่ยจะเป็นการทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะบาดเจ็บได้ง่ายครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอะไรที่ ผิดปกติสักนิดเดียวแต่ว่าเกิดการทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำก็สามารถบาดเจ็บได้ง่ายกว่าคนทั่วไปเราครับ กลุ่มต่อมาครับ กลุ่มที่2นะครับเมื่อกี้ในกลุ่มที่1เนาะทั้งหมดที่พูดมากลุ่มที่2ครับเป็นกายภาพบำบัดในระบบประสาทครับระบบประสาทคืออะไรบ้าง ตัวอย่างเช่น โรคหลอดเลือดสมองครับเหมือนที่KINของเราไง
ใช่ค่ะ
ที่ศูนย์ฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองครับผมหลอดเลือดสมองนะครับถ้ามีอาการเป็นแล้วเนี่ย
หลอดเลือดสมอง
อาจจะทำให้เกิดการอ่อนแรงครึ่งซีกซีกซ้ายหรือซีกขวาครึ่งหนึ่ง นะครับสามารถทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของเขาเนี่ย ผิดปกติไปอาจจะไม่สามารถ นั่งได้เลยทรงตัวไม่ได้ลุกขึ้นมาไม่ได้
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้ใช่ครับนักกายภาพบำบัดเนี่ยก็มีหน้าที่ เข้าไปฝึกตรงนั้นครับว่าทำอย่างไรถึงจะนั่งเดินยืนใช้ชีวิตประจำวันได้ มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ หรือว่าจะเป็นกลุ่มต่อมาครับกลุ่ม ผู้พิการครึ่งท่อนเมื่อกี้ครึ่งซีกใช่ไหมครับครึ่งซีกเนี่ยซ้ายขวาครึ่งท่อนเนี่ยบนล่างครับ อ่อนแรงนะครับ ถ้าครึ่งซีกเนี่ยจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองครึ่งท่อนเนี่ยโดยมากจะเกิดจากการบาดเจ็บที่ไขสันหลังครับไม่ว่าจะเป็น จากอุบัติเหตุหรือว่าจากตัวโรคก็ได้เหมือนกัน ครับ โดยที่เป้าหมายของทั้งกลุ่มเนี่ยครับกลุ่มระบบประสาทเนี่ยก็คือ เป้าหมายของทางกายภาพบำบัดจะให้ ผู้ป่วยสามารถกลับเข้าไปมีส่วนร่วมในสังคม นะครับเข้าไปกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ ดีที่สุดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นกลุ่มกายภาพบำบัดในเด็ก นะครับ ในเด็กนี่คือยังไงในเด็กคือเด็กที่อาจจะมีอาการพิการทางสมองเนาะทำให้พัฒนาการเนี่ยล่าช้าครับไม่ว่าจะเป็นเด็ก cerebral palsy หรือว่าเป็นเด็กออทิสติก หรือว่าเด็กที่พัฒนาการล่าช้าเองแบบว่าไม่ได้มีตัวโรคนะครับ
อืมอืม
ก็สามารถให้นักกายภาพบำบัดเนี่ยเข้าไปช่วยกระตุ้นพัฒนาการได้ ครับผม กลุ่มต่อมาเลยกลุ่มที่4แล้วนะครับเมื่อกี้เด็ก3เนาะ4คือระบบหายใจและระบบหัวใจครับ หรือว่าเขาเรียกว่าทรวงอกไปเลยก็ครอบคลุมดีเหมือนกัน ครับคือกลุ่มไหนบ้างเช่นกลุ่มผู้ป่วยโรคปอดครับ เพราะว่า หรือว่า ขออภัยฮะ โรคปอดหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงแบบนี้ครับเพราะว่านักกายภาพบำบัดเนี่ยมีเทคนิคการเพิ่มการขยายตัวของทรวงอกนะครับหรือว่าการขับเสมหะระบายเสมหะถ้าเป็นตัวอย่างเช่นในผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยครับ การนอนติดเตียงทำให้ถ้ามีเสมหะค้างๆอยู่ในปอดนะครับปกติแล้วเราก็จะสามารถขับออกมาได้เอง เนาะแต่ถ้าผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยอาจจะไม่มีแรงมากพอ ครับก็สามารถ ช่วยขับเสมหะได้ระบายเสมหะนะครับเพราะว่าการมีเสมหะที่ค้างคาในปอดเนี่ยเป็นความเสี่ยงทำให้เกิดโรคปอดอักเสบได้ นะครับ
อืม
นอกจากนี้ระบบหายใจหัวใจเนี่ยก็จะรวมถึงการ ฟื้นฟูหลังผ่าตัดหัวใจครับผ่าตัดหัวใจเนี่ยมีมากมายเลยแบบมีการเปิด หรือว่าเอาเส้นเลือดจากขามาเปลี่ยนนู่นนี่นะครับหลังจากที่ผ่าตัดแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าอ้าวผ่าเสร็จวันพรุ่งนี้ฉันกลับบ้านไม่ใช่ครับเราจะต้อง
เยอะแยะมากมาย
ทำกายภาพบำบัดก่อนก็คือเป็นการฟื้นฟูนะครับออกกำลังกายค่อยๆปรับความหนักของกิจกรรมขึ้นไปก่อนที่จะสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ดังเดิม ซึ่งใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะครับต่อให้ ช่วงแรกเนี่ยอาจจะไม่นานกลับบ้านไปแล้วแต่ว่าก็ยังต้องนัดพบนักกายภาพบำบัดเรื่อยๆเพื่อที่จะปรับ ตัวกิจกรรมตัวความหนักเนี่ยต่อไป
อื ม
เพื่อให้เขาสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ มากที่สุดนะครับดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ อ่ะสุดท้ายครับกลุ่มก็จะมาสี่กลุ่มหลักๆก็จะประมาณนี้ต่อมาครับ
อันนี้เสริมให้ใช่ไหมคะอืม
อันนี้เสริมให้หลังๆเนี่ยผมเห็นบ่อยครับ คือ นักกายภาพบำบัดในคลินิกความงามอ้าวงง เมื่อกี้ยังตัดแขนตัดขากันอยู่เลย
ใช่
ไม่เกี่ยวอะไรกับเขา
เออนั่นน่ะสิคะ
เพราะว่าเครื่องมือทางกายภาพบำบัดเนี่ยครับหลายๆอย่างสามารถใช้ในคลินิกความงามได้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอัลตราซาวด์เครื่องเลเซอร์ ครับที่สามารถใช้ลดปวดได้ก็ บางอย่างเป็นแล้วแต่การเขาเรียกว่าการตั้งค่าของเครื่องนะครับ
อ่า
ทำให้ไปใช้ในทรีทเมนต์ของหน้าได้ ครับก็จะสามารถพบได้เนาะ อ่ะหมดแล้วครับของนักกายภาพบำบัด
ค่ะ
ประมาณนี้
ต่อไปเราจะมา
แล้วของ
เริ่มทำความรู้จักกับนักกิจกรรมบำบัดนะคะดูว่าทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ กิจกรรมบำบัดคืออะไรนะคะทุกคนสงสัยกันแน่ๆว่าเอ๊ะทำกิจกรรมหรือเปล่าทำสันทนาการร้องเพลงให้คนไข้หรือเปล่านะคะ เราจะบอกกันนะคะว่ากิจกรรมบำบัดนะคะเป็นวิชาชีพทางการแพทย์แขนงหนึ่งนะคะโดยผู้ที่สามารถประกอบอาชีพนี้ได้เนี่ยจะต้องจบการศึกษาทางด้านกิจกรรมบำบัดมาโดยตรงนะคะหรือว่าวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะคะแล้วก็ต้องได้รับใบอนุญาตเป็น ผู้ประกอบโรคศิลปะนะคะซึ่งจะเรียกว่านักกิจกรรมบำบัดนะคะซึ่งวงการสายวิชาชีพนะคะหรือว่าในโรงพยาบาลเนี่ยจะเรียกกันว่านัก OT ค่ะ ความหมายของกิจกรรมบำบัดจริงๆนะคะก็คือการใช้กิจกรรมนะคะเป็นสื่อการในการบำบัดรักษาให้ผู้รับบริการเนี่ยสามารถทำกิจกรรมดำเนินชีวิตได้นะคะเช่นการอาบน้ำการทานข้าวไปซื้อของการเรียนทำงานแล้วก็รวมถึงการเข้าสังคมเป็นต้นค่ะ บทบาทของนักกิจกรรมบำบัดนะคะเมื่อกี้กายภาพนะคะมีอยู่4ง่ายๆ4 4ใหญ่ๆ4ง่ายๆ4หลักง่ายๆ4ประเภทเนาะของกิจกรรมบำบัดก็มี4ประเภทเหมือนกันนะคะอันแรกเลยนะคะก็คือผู้สูงอายุนะคะหรือว่าฝ่ายสูงอายุนะคะอันที่2ก็คือฝ่ายเด็กนะคะ
สีใหญ่ๆ
อันที่3ก็คือผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกายนะคะฝ่ายกายนะคะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะมีผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตและสังคมนะคะก็คือหรือว่าเรียกกันว่าฝ่ายจิตนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ผู้บกพร่องทางร่างกายนะคะหรือว่าฝ่ายกายทุกคนอาจจะงงว่าอะไรคือฝ่ายกายนะคะเดี๋ยวเราจะมาให้คำตอบว่ามีอะไรบ้างนะคะประเภทผู้รับบริการในฝ่ายกายนะคะก็คือโรคพาร์กินสันผู้ป่วยบาดเจ็บไขสันหลังนะคะแล้วก็อันนี้คือฮิตมากค่ะโรคหลอดเลือดสมองนะคะแล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บมือและแขนนะคะแล้วก็โรครูมาตอยด์นั่นเองค่ะ บทบาทและก็หน้าที่หลักของนักกิจกรรมบำบัดในฝ่ายกายนะคะอย่างแรกเลยนะคะกระตุ้นการดูดการเคี้ยวการกลืนนะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะคะส่วนใหญ่ก็จะไม่สามารถกลืนได้รู้สึกว่ากลืนลำบากนะคะแล้วก็มีการฝึกพูดเบื้องต้นนะคะแล้วก็ฝึกการทำงานของแขนและมือให้สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้นะคะแล้วก็มีการฝึกผู้ป่วยนะคะที่มีปัญหาด้านการรับรู้ความเข้าใจนะคะแล้วก็ฝึกทักษะในการทำกิจวัตรประจำวันทั่วไปอย่างเช่นการใส่เสื้อการใส่กางเกงนะคะให้สามารถทำได้ตนเองมากที่สุดนะคะแล้วก็ ฝึกดัดแปลงอุปกรณ์ช่วยนะคะหรือว่าอุปกรณ์เสริมนะคะให้คนไข้เนี่ยสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้นะคะแล้วก็มีการแนะนำแล้วก็ปรับสภาพแวดล้อมนะคะให้เหมาะสมกับความสามารถของผู้รับบริการอย่างเช่นการปรับสภาพบ้านให้เหมาะสมนะคะ ต่อไปนะคะเป็นผู้ป่วยนะคะที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตสังคมและอารมณ์นะคะหรือว่าฝ่ายจิตนั่นเองนะคะประเภทผู้ป่วยนะคะที่ ในฝ่ายจิตนะคะ ก็คือจะมีผู้ป่วยจิตเภท ผู้ป่วยไบโพล่าหรืออารมณ์สองขั้วนะคะ โรคซึมเศร้า ผู้ป่วยหลงผิด แล้วก็ผู้ป่วยติดยาเสพติดนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ไปทำอะไรนะคะ มีหน้าที่อะไรนะคะ เดี๋ยวเบนจะมาไขข้อข้องใจนะคะ ว่าบทบาทและหน้าที่หลักในฝ่ายจิตสังคมของนักกิจกรรมบำบัดเนี่ย อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือให้คำปรึกษาทางกิจกรรมบำบัดค่ะ อย่างเช่นการ จัดเวลาให้เหมาะสมในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ บางคนนะเสพยาเสพติดนะคะ
อืม
อาจจะแบบว่าจัดเวลาได้ไม่ถูกเนาะ เพราะว่าเอาเวลาไปเสพยาหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่มีเวลาในการดูแลตัวเองอย่างเช่นการอาบน้ำการทานข้าวนะคะทำให้ตารางในกิจวัตรประจำวันของคนไข้ค่ะหมดไปนะคะ
อ่า
หรือว่าไม่ถูกต้องนะคะ ทางเราเนี่ยก็จะทำการฝึกทักษะปรับพฤติกรรมนะคะ ในการดูแลตนเองนะคะ แล้วบางคน อาจจะต้องกลับไปทำงานนะคะ นักกิจกรรมบำบัดเนี่ยก็มีหน้าที่ช่วยในการฝึกทักษะนะคะ ที่จำเป็นเมื่อต้องกลับไปทำงานนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ เมื่อกลับไปทำงานแล้วเนี่ยเราก็ต้องฝึกทักษะในการมีส่วนร่วมทางสังคมนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะยังมีการบำบัดรักษาผู้ป่วยที่มีการรับรู้ความเข้าใจแล้วก็ความคิดเนี่ยที่ผิดปกติไปนะคะทำให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ค่ะ ต่อไปฝ่ายเด็กนะคะ เป็นฝ่ายฮอตฮิตของกิจกรรมบำบัดเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นยอดฮิตมากๆเลยนะคะ ประเภทนะคะของผู้รับบริการในฝ่ายเด็กนะคะ ก็จะมีเด็กคลอดก่อนกำหนดค่ะอย่างเช่น ไม่ครบ9เดือนเนาะพัฒนาการของเขาเนี่ยก็จะไม่เต็มที่อาจจะล่าช้านะคะ
อืม
เด็กสมาธิสั้น เด็กออทิสติก เด็กที่มีภาวะสมองพิการหรือ cerebral palsy นะคะ อย่างที่อ้นพูดไปว่ากายภาพก็มีบทบาทเหมือนกันนะคะ
อ่า
เด็กที่มีภาวะเรียนรู้ช้านะคะ แล้วก็เด็กที่มีภาวะบกพร่องการมองเห็น แล้วก็ทางการได้ยินนะคะ บทบาทและหน้าที่หลักในฝ่ายเด็กของนักกิจกรรมบำบัดนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะกระตุ้นพัฒนาการเนาะ เราก็ต้องคัดกรองพัฒนาการเด็กนะคะ แล้วก็
อือฮึ
กระตุ้นพัฒนาการที่เด็กที่มีพัฒนาการล่าช้านะคะ แล้วก็กระตุ้นทักษะการสื่อสาร การปรับตัว การมีส่วนร่วมในสังคม แล้วก็แน่นอนค่ะ หน้าที่นักกิจกรรมบำบัดอยู่แล้ว ก็คือการ ทำกิจวัตรประจำวันนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมในการเรียนนะคะ แล้วก็มีการดัดแปลงอุปกรณ์เสริมในการทำกิจวัตรประจำวันค่ะ ฝ่ายสุดท้ายแล้วนะคะ นี่คือฝ่ายที่4แล้วนะคะ คือฝ่ายสูงอายุนั่นเองค่ะ ประเภทผู้รับบริการในฝ่ายผู้สูงอายุนะคะ ก็คือผู้สูงอายุปกติทั่วไปนะคะ อย่างเช่น นักกิจกรรมบำบัดเนี่ยจะทำ หน้าที่ในการป้องกันภาวะสมองเสื่อม ป้องกันการหกล้มนะคะ แล้วก็วางแผนชีวิตหลังเกษียณอายุเป็นต้นค่ะ แล้วก็ผู้ป่วยที่มีภาวะบาดเจ็บด้วยโรคต่างๆ อย่างเช่นโรคซึมเศร้า ภาวะสมองเสื่อมนะคะ บทบาทและหน้าที่หลักในฝ่ายผู้สูงอายุนะคะ ก็คือการป้องกันและส่งเสริม ฝึกทักษะต่างๆในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะแล้วก็รักษาหรือว่าชดเชยความบกพร่องผู้ป่วยนะคะที่มีความรู้การรับรู้ความคิดและความเข้าใจที่ผิดปกตินะคะแล้วก็มีการปรับแล้วก็ดัดแปลงสภาพแวดล้อมนะคะอย่างเช่นสภาพแวดล้อมทางบ้านนะคะให้เหมาะสมแล้วก็ปลอดภัยกับผู้สูงอายุนะคะแล้วก็อันนี้คือเป็นฮอตฮิต topic ฮอตฮิตของนักกิจกรรมเหมือนกันนะคะคือจัดกลุ่มกิจกรรมนะคะเพื่อค้นหากิจกรรมนะคะที่เหมาะสมตามความต้องการนะคะแล้วก็ ความสามารถของผู้รับบริการหลังเกษียณอายุเนาะเวลาเราไม่มีงานทำนะคะเราเกษียณอายุแล้วเนี่ยเราก็ต้องหากิจกรรมที่เราชอบนะคะหรือว่าให้ความสนใจนะคะเพื่อป้องกันการเกิดโรคซึมเศร้านะคะหรือว่าโรคต่างๆที่ ตามมาได้นะคะ
อันนี้เห็นบ่อยนะครับเนาะแต่เป็นกิจกรรมกลุ่มของผู้สูงอายุ
ใช่ นักกิจกรรมบำบัด
เออ
มีปลูกต้นไม้นะคะนักกิจกรรมบำบัดเนี่ยก็จะค้นหานะคะสิ่งที่ ผู้สูงอายุสนใจนะคะแล้วก็มาจัดกิจกรรมนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็พูดมากันหมดแล้วนะคะเกี่ยวกับนักกิจกรรมบำบัดแล้วก็นักกายภาพบำบัดเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะวันนี้เบนก็มีตารางนะคะเปรียบเทียบอย่างคร่าวๆนะคะระหว่างนักกายภาพบำบัดแล้วก็นักกิจกรรมบำบัดนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่นักกายภาพบำบัดก่อนเลยค่ะ
จริงๆก็จะเหลื่อมๆกันอยู่เลยครับ
ใช่ค่ะ
ก็จริงๆก็คือการทำงานร่วมกันนั่นแหละครับแต่ว่าถ้าทางเป็นนักกายภาพบำบัดนะครับก็จะเน้นการรักษาที่เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ซะส่วนมากเป็นกิจกรรมที่ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่การลุกขึ้นยืนเลย
การเดิน
เดินเลย ยกแขนเลยยกไปเลย
ค่ะ
ทีนี้แล้วกิจกรรมบำบัดล่ะครับ
จากกิจกรรมบำบัดนะคะคือมุ่งเน้นในการรักษาหลายๆด้านร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวแล้วก็เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะแล้วก็การฝึกความคิดความเข้าใจหรือว่าจิตใจอารมณ์พฤติกรรมผ่านกิจกรรมนะคะเพื่อให้สามารถทำกิจวัตรประจำวันนะคะได้มาก ไม่มากกว่าการแก้ไขความพิการนะคะ ใช่ค่ะคิดว่าทุกคนคงพอเห็นความแตกต่างคร่าวๆของทั้งสองอาชีพนี้แล้วนะคะ
ทั้งนี้นะครับก็ไม่ได้ว่านักกายภาพบำบัดจะทำกล้ามเนื้อมัดเล็กไม่ได้เลยหรือว่านักกิจกรรมบำบัดจะทำมัดใหญ่ไม่ได้เลยไม่ใช่แบบนั้นครับ
ไม่ได้เลย
เหมือนจะแบ่งส่วนกัน
แบ่งส่วนกัน
ฝึกในการทำงานมากกว่าเพราะว่าคนไข้คนหนึ่งนะครับก็กว่าจะกลับไปทำกิจกรรมได้ก็จะต้องมีทั้ง
ค่ะ
part ใหญ่เช่นแบบการเคลื่อนไหวตัวนะครับแล้วก็ part เล็กเช่นเคลื่อนไหวตัวแล้วไปทำอะไรต่อ ไปห้องน้ำไหมใส่เสื้อผ้าไหม
ใช่ไปห้องน้ำการใส่เสื้อผ้าการกินข้าวการจับช้อนกินข้าว
ส่วนที่เฉพาะเจาะจงช่วงส่วนพวกนี้นะครับก็จะเป็นนักกิจกรรมบำบัดซะส่วนมากครับทานข้าวใส่เสื้อแปรงฟันโกนหนวด
การดูแลตนเองเบื้องต้นนะคะ ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
แล้วถ้ามีคนสนใจว่าอยากจะมาลองทำกายภาพบำบัดหรือทำกิจกรรมบำบัดนะคะทางศูนย์เราเป็นไงบ้างคะคุณ
ทางศูนย์เรานะครับ ขอถึงช่วงเวลาแล้วเหรอครับเนี่ย
อ๋อถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะมันต้องมาแล้วค่ะ
ถึงช่วงเวลาขายของนะเอาสไลด์ลงเลยมาเราเห็นกัน2คนเลยนะครับเต็มเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ให้เห็นเราสองคนกันเต็มๆเนาะ
ครับเพราะว่าเราเนี่ย
ค่ะ อ่า
ครับของเรานะครับก็เป็น ศูนย์ฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะครับคินนั่นเอง
ใช่ค่ะบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเฉพาะโรคหลอดเลือดสมองเลยหรือเปล่าใช่ไหมคะอ้น
ไม่ใช่นะครับ
อืม
ถึงเราจะเน้นการฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองแล้วเนี่ยแต่ว่า อื่นๆก็สามารถทำมาได้เช่นตัวอย่างเช่นฟื้นฟูหลังผ่าตัด
อย่างเช่นกัน
จะเป็นผ่าเข่าก็ได้ผ่าเปลี่ยนสะโพกเปลี่ยนหัวไหล่นะครับ
หรือว่าถ้าเราเป็น
หรือว่าการผ่าตัดหัวใจผ่าตัดอื่นๆก็สามารถ เข้ามาฟื้นฟูได้นะครับเข้ามาพักฟื้นได้ที่คินนะครับเพราะว่าที่คินเนี่ยเรามี ที่พักฟื้นด้วยเลย
นอนเลยกินเหมือนไปโรงเรียน
นอนที่นี่เลยอยู่ที่นี่เลยเหมือนโรงเรียนเหมือนจริงด้วยครับ
ใช่เหมือนโรงเรียนค่ะ
ก็ตื่นมาฝึกเนาะก็มีคนดูแลให้
ใช่ค่ะ มีคนดูแลให้ตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะ
ครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของฟื้นฟูนะครับหลอดเลือดสมองแล้วฟื้นฟูหลังผ่าตัดเนาะนอกจากนี้ นอกจากโรคหลอดเลือดสมองแล้วเนี่ย ก็สามารถ อื่นๆก็สามารถเข้ามาได้ตัวอย่างเช่นออฟฟิศซินโดรมเมื่อกี้นี้ครับที่พูดถึงไป
มีปัญหาปวดไหล่ปวดบ่านะคะจากการทำงานนะคะปวดหาเรื้อรังอย่างนี้
ปวดคอ หรือนักกีฬาก็สามารถเข้ามารับบริการทางกายภาพบำบัดได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเราเน้นแต่ว่าเราทำอย่างอื่นไม่ได้เลยไม่ใช่นะครับทำได้เหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ ยังไงดีคะถ้าเราจะติดต่อกันยังไงทางไหนได้บ้างเอ่ย
ถ้าผู้ที่สนใจนะครับสามารถเข้ามารับการปรึกษาที่คินที่นี่ได้เลยหรือว่าติดต่อทางช่องทางด้านล่างนี้ก็ได้ครับติดต่อฟรีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ได้รับคำปรึกษาฟรีครับว่าเราควรจะยังไงดีควรจะมาพักฟื้นไหมหรือว่า
อืม หรือว่าควรจะเป็นแบบว่าไปกลับก็ได้นะคะถ้า
ไปกลับก็สามารถได้เหมือนกันฝึกทางระบบประสาทเนาะทั้งกิจกรรมบำบัดแล้วก็ทั้งกายภาพบำบัดเลย
อืม
นะครับหรือว่าถ้าออฟฟิศซินโดรมก็สามารถปรึกษาได้ว่าควรเข้ามารับบริการจะนัดไหมจะวันไหน
ใช่ค่ะ ควรทำยังไง ใช่ค่ะ โอเค
นะครับ ก็เราสองคนก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปไลฟ์คลิปนี้ครับ
ค่ะอ่ะแล้วต่อไปนั่นแหละค่ะ
ครั้งหน้า นะลืมไปแล้วครับเกือบลืมไปแล้วครั้งหน้านะครับไลฟ์ครั้งหน้าเราจะมีการพูดถึงเกี่ยวกับ
เกือบลืมแล้ว
รอยโรคของโรคหลอดเลือดสมองครับว่ามีอะไรบ้างอาการที่พบบ่อย สงสัยว่าเอ๊ะ เป็นโรคหลอดเลือดสมองแล้วทำยังไง
อ่ะทำยังไง
อันนี้ใช่หรอโรคหลอดเลือดสมองหรือเปล่า รอยโรคต่างๆนะครับว่าเกิดขึ้นตรงนี้แล้วเกิด
จะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ใช่จะมีตีบไหมแตกไหม
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของการไลฟ์ครั้งหน้าครับ
ค่ะซึ่งนะคะวันเวลานะคะอยากให้ทุกคนนะคะกดไลค์ที่เพจของเราได้นะคะเพื่อจะได้ติดตามค่ะว่าเราจะมาไลฟ์กันวันไหนนะคะเพราะว่าเราจะแจ้งก่อนล่วงหน้าแน่นอนค่ะ
ชื่อเพจอะไรครับย้ำอีกที
คิน Rehabilitation and Home Care นะคะ
หรือว่า search Google ได้เลยนะครับ ศูนย์ฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองคินนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็น่าจะมีถ้าพิมพ์ Facebook ตามไปก็น่าจะมีเนาะ
มีให้กด น่าจะมี Facebook อยู่ในเว็บของเรานะคะ
โอเค สบายมากครับเราสองคนวันนี้ยังไงดีฮะ
ค่ะ
ถึงเวลาของเราแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ลาไปก่อนนะครับ วันนี้เราสองคนอ้นนะครับกับเบนนี่นะนักกายภาพบำบัดและนักกิจกรรมบำบัดจากศูนย์ฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองคินนะครับ
สวัส
ลาไปก่อนนะครับ วันนี้
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ